หนึ่งสอง
กระดุกกระดิกก็ได้ สามคน
แต่มา
ชื่อเอครับ ชื่อมิวค่ะ ชื่ออะไรครับ
ชวนพิษค่ะ
ชวนพิษนะครับ ชื่อเอ เอ
หนูค่ะ
น้องหนู
เปิ้ลค่ะ
น้องเปิ้ล ป้ายหายไปไหนครับ ป้ายไม่มี น้องตูน สวัสดีครับ คุณเก๋ คุณโย คุณเพน
ขอบคุณนะคะมือนี้มามือนี้
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
พี่ยาย่า
ยาย่าเพราะป้ายหาย
ร้อยหนึ่ง
ชื่ออะไรครับ
สู้เต็มร้อยนะคะ
พันนีพันนีสู้เต็มร้อย
น้องเมยสู้ตายค่ะ
น้องเมย ด็อกเตอร์ตุ๊
กับด็อกเตอร์เป๊ป
ด็อกเตอร์แป๊บซี่
แล้วค่ะ
แป๋วสู้ตาย ท่านนกนะครับ ป้ายหายไปไหนครับ ป้ายอ่านไม่ออกท่านชัยนะครับหมอเม ท่านนายก สม ดรวี ดรเซรีไม่ไม่ยังไม่มา หมวกเบี้ยวครับ หมวกเบี้ยวครับท่านดร โอเค สวย ป้ายชื่อหายไปไหน คุณสิรินะครับ มีป้ายแล้ว ส่วนผมดรป๊อปครับ
ผ่านระบบหันกลับมามอง นะครับถ้าเราไม่มีระบบแบบนี้บุหลายไปเอาแค่สองสามใบก่อนเนาะนะครับ แนะนำวิทยากรอีกท่านหนึ่งครับเป็นภาคพลเรือนที่ผมเอามาอยู่ในทีมรู้สึกด้วยน้องต้อมแนะนำเลย
ครับขอบคุณครับเมื่อวานเมื่อวานก็ไปที่ ก็ถามบัวขาว มาเป็นวิทยากรด้วยเหรอเหมือนดาราเหมือนพระเอกโลกด้วย ครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เหตุเกิดในห้องนี้ นะครับเราจะจดจำภาพไว้ที่นี้เท่านั้น นะครับ วันนี้ทราบว่าท่านได้ ฝึกอบรมแล้วแล้วก็ได้รับ หนังสือเรียกวุฒิบัตร ครับวันนี้ด้วย ชื่อว่าทีมงานปลูกกระโดดครับ ร้องเพลงก่อนร้องตามผมทีละท่อนนะครับสว่างจนสว่างจนสว่างมาสนิทมา เพลงนี้เขาตายแล้วลูกหลานสามีอยู่รักตายเลย
ทำปากไว้ ถูกปล้นมึงมาทำไม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาตัวนี้
ขออนุญาตใช้คำนิดนึงนะครับคำแบบกระเทยคำแบบตอแหล
หนูกระแดะหนูกระแดะ อ้าวตัวนี้
สุดยอด
โจรสลัดโจรสลัดเออโจรสลัดโจรสลัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจรโจร โจรสลัดอย่างนี้ครับไม่ได้ไปจะยิงปืนต่อยใคร โจรสลัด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 เฮ้ยปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะรีบไปไหนไปตามจังหวะ ไม่ต้องไปตามโจรเขาปลาสลิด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 หนูกระแดะหนูกระแดะ เออหนูกระแดะหนูกระแดะหนูกระแดะโจรสลัดโจรโจรสลัดเออโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดหนูกระแดะหนูกระแดะหนูกระแดะโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดหนูกระแดะหนูกระแดะหนูกระแดะโจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดปลาสลิดปลาสลิดนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โจรนี่แน่นี่แน่นี่แน่โจรสลัดโจรสลัดนี่แน่โจรสลัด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 นี่แน่นี่แน่
แรกๆมันก็เริ่มเย็นๆมาดูครับ จ้องไปที่บนเวทีครับ แผ่นดินของพวกเรา ย้อนกลับไปสักพันปีกว่า เป็นก้อน บนเขา ป่าไม้รุ่มแม่น้ำต่างๆ แล้วจะมีผู้ใดเล่า ที่จะกล้ารวบรวมไพร่พลชาวบ้าน ให้รวมกันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นปึกแผ่นเช่นนี้ได้เรามีผืนแผ่นดิน เรามีที่อยู่ที่อาศัย เรามีที่ทำกินหลับนอนจนถึงทุกวัน ด้วยความกล้าหาญของบรรพบุรุษของเรา ผืนแผ่นดินของเรา
หมู่ หากไม่ได้องค์พระมหากษัตริย์แล้วไซ เราคงไม่ได้กินเดินนอนนั่งอยู่จนทุกวันนี้ ผืนแผ่นดินแรก พ่อขุนบางตาขาวและพ่อขุนผาเมือง สองพ่อมีชื่อ ได้รวบรวมไพร่พล ขับมอญ ของออกจากสยามประเทศ แล้วสร้างกรุงราชธานีขึ้นมา เพื่อทำการค้าขายและติดต่อกับเราอารยประเทศ กษัตริย์พระองค์แรก กรุงสุโขทัยนี้ เรามีพระมหากษัตริย์ปกครองด้วยกันเก้าพระองค์ครับ และเราโชคดีเหลือเกิน เรามีพระมหากษัตริย์ที่เป็นมหาราช เกิดขึ้นอยู่หนึ่งพระองค์ นั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช จงเร่งฝีเท้าช้างม้า มาตีกองเคาะระฆังที่หน้าเรือนชานกูเถิด อันความถูกผิดนั้น กูจะเป็นคนไต่สวนเอง การปกครองเช่นนี้ เรียกการปกครองว่าพ่อปกครองลูก และพระองค์ ยังประดิษฐ์รายสือไทย ที่เป็นภาษาไทยของเราเองกรุงสุโขทัยเจริญรุ่งเรือง ศรีอยุธยาศรีรามเอกนคร ด้วยกรุงศรีอยุธยานี้มีแม่น้ำล้อมรอบ ซึ่งเหมาะแก่การค้าขาย เรามีภาษาที่ใช้การติดต่อมากกว่า สี่สิบ ภาษา บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง เพราะมีมหากษัตริย์ปกครองด้วยกันถึง สี่สิบสาม พระองค์ ด้วยความเจริญรุ่งเรือง ที่ไปต้องตาต้องใจอริราชศัตรู ความเจริญรุ่งเรืองที่มาก นั่นก็คือ หมู่บ้าน บางระจัน ย้อนสู่บ้านบางระจันอีกสักครั้งครับ
ครั้งเมื่อแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ได้คืนคงความเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งโอชา ควบคุมพระแสง ตีไล่ลงมาจากทางด้านทิศตะวันตก เข้ากระนาบกรุงศรีอยุธยา ได้ทันตามกำหนดเวลา ส่วนทัพที่สอง เป็นทัพของในเมียวศรีหบดี นายทองแสงใหญ่นายทองเหม็น นายทองแก้วในดอกขุนสันกำนันพันเรือง ได้รวบรวมผู้กล้าไม่เกรงกลัวความตายที่จะมาเยือน แต่เขาเอาเราท่านรู้หรือไม่ว่า ศึกคานั้นมันช่างใหญ่หลวงยิ่งนัก บ้านบางระจัน จึงได้จัดส่งม้าเร็วนำใบบอกไปยังพระนคร เพื่อร้องขอการสนับสนุนปืนใหญ่ แต่ความหาเป็นเช่นนั้นไม่ กรุงศรีอยุธยา ไม่ได้นำพาการช่วยเหลือปืนใหญ่แม้แต่น้อย ชาติของเราคงอยู่คู่ศาสนา พุทธศาสตร์อยู่ยงคู่องค์กษัตริย์ พระศาสดาฝากไว้ ให้ คู่กัน
เดินมาไกลไปไกล ทุกท่าน ผมมีพ่ออยู่หัวพระองค์เดียวที่ผมเรียกท่านว่าเทวดา ท่านแต่งชุด ไหว้พระ ผมจะใช้ภาษาของผม ภาษาถิ่นและผมจะแปลให้ทุกท่านฟัง ผมแปลกใจอยู่ทุกวันเลย แต่ด้วยเป็นเด็กก็ไม่กล้าถามกลัวยายดุ วันนั้นไม่รู้ยังไงจึงถาม แม่ยายเจ้ากราบรูปไผ ยาย ท่านกราบรูปใคร คือกราบทุกมือแท้ทำไมกราบทุกวันแท้ ยายก็หันมายิ้ม โดยที่ผมไม่มองไม่เห็นท่านเลยแต่ผมนี่อิ่มใจอยู่บนไร่มัน โคน ถึงหน้าแข้งผม แต่ก็นั่งยิ้ม ภูมิใจผมมีเรื่องราว แห่งความรักของคุณหมอท่านหนึ่ง และคุณหมออื่นๆมากมาย ไปช่วยคนตามที่ธุรกันดาร ท่านคงจะเดาออกว่าหนังสือฉบับนั้น ใครเป็นคนคิดเนาะ
สามโลกวิโยคกันแสนโศก โอ้พระทูลกระหม่อมแก้ว ยะเยียดน้ำตาหนา หนาวเหน็บตระหนกพระธรณี ปฐพีสะทกหาว โต้ว่าประชาอุระระร้ พระสลิด ณ ยานาง
ผู้ชายนะครับน้องหมูนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ลูกเสือสำนักงานลูกเสือแห่งชาตินะครับเสื้อสีม่วงนะครับอีกอย่างหนึ่งพี่จัมโบ้นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ทางเรื่องศึกษานะครับก็เป็นจิตอาสาช่วยนะครับ
สามสองหนึ่งเย้ วันนี้สนุกสนานมากมายกันใช่ไหมครับ สองหนึ่ง
ชีวิตประจำวันและเพื่อให้ผู้เข้าการอบรมมีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความสามัคคีเป็นผู้นำทางด้านความคิด ไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ เสริมสร้างความรักความสามัคคี โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน สามสิบเจ็ด ท่าน
ของ ความจงรักภักดีต่อสถาบัน ไม่ใช่เฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์ สถาบัน ชาติ สถาบันศาสนา นะก็เป็นสถาบันที่สำคัญของของชาติบ้านเมืองเรา ครูนะฝากครู ยาอมยาลมยาหม่องแล้วก็นโยบายนะเครื่องช่วยหายใจออกซิเจนอะไรให้ครบนะฮะต้องดูแล ผมผมก็ได้ให้นโยบายไปแล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้า
สุปัญญา แสงสาย จรัสเจษฎา ท่านณัฐการ อัชประเสริฐ โรจนะธนไกรกุล สายชูผล วรวิวัฒน์ ดร.พันบงกฎ ปานมารา ดร.พันบงกฎ ปานมารา วันธนี สุนทรสิงห์ ท่านสิริเพ็ญ วิจารณกุล ท่านสุปัญญา หงสุรพันธ์ วิวัฒน์ รัฐนิต
โอ้โห แดง
ท่านสิริฉายางาม
ใช้มาเปล่า
มาบุษบก ท่านอาจารย์อเนก สวัสดิ์เฉลิม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิราสิริ วศรีวีรสิทธิ์
Action. อ่าน หนูจิ๋มได้หรือยัง ทำหนูได้แล้วนะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ โอเค ที่ไหนครับ ดรเชอรี่ ถ่ายให้หน่อยครับ
เดี๋ยวภาพเลยครับ
ก่อนนะแมวนะ
ค่ะ วันนี้มาอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะคะ ซึ่ง มาฝึกหลักสูตรสภา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปไหนครับไปไหน วิดีโอนะครับกระดุกกระดิกได้
ขอรางวัลที่หนึ่งที่ยาย่า